คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสายลับ3มิติซึ่งนางเอกของเรื่องก็คือน้ำตาลพิจักขณาสาวสวยผู้แสนจะอ่อนหวาน
เนี่ยหลายเรื่องนะเนี่ย
เอ๊ะ น้ำตาลคะ รู้ค่ะว่าอ่อนหวานแต่ย่อซะขนาดนี้มันก็เยอะเกิน
ยิ่งเธอยังไงก็อย่างนั้น
คุณผู้ชมค่ะในวันนี้เป็นการเข้าฉากครั้งแรกของน้ำตาลดังนั้นพระเอกอย่างพี่ป๋อจึงได้พยายามสร้างความสนิทสนมกับน้ำตาลและชวนน้ำตาลคุยเพื่อให้น้ำตาลรู้สึกผ่อนคลาย
เขาถ่ายกันมาตั้งกี่เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งมาถ่ายวันนี้วันแรกเนี่ย เฮ้ยแล้วมันจะไปเฮ้ย
โอ้ยตายตายต้องโกรธขนาดนี้เลยแอะพี่ป๋อคะน้ำตาลฝากถามว่ามาเข้าฉากวันแรกมันผิดตรงไหนล่ะคะคุณพี่
เธอโยนความผิดใส่ฉัน ฉันผิดเรื่องใด
คุณผู้ชมคะนอกจากจะต้องเจอพระเอกที่ อารมณ์ฉุนเฉียวคล้ายๆอยู่ในวัยทอง ในวันนี้น้ำตาลยังต้องเจอกับอุปสรรคในการถ่ายทำอีกหนึ่งอย่างนั้นคือ
เนื่องจากนางเอกยังไม่ได้เข้าฉากกับรองเท้ากัดไปแล้ว
หมีตัวนี้จะช่วยชีวิตเราหรือไม่
เขาถ่ายกันมาตั้งกี่เดือนแล้วเนี่ยเพิ่งมาถ่ายวันนี้วันแรกเนี่ย
นอกจากจะโดนพระเอกกัดละยังจะต้องมาโดนรองเท้ากัดต่ออีก โธ่ เวรกรรมของนางเอกเจ๋งเจ๋ง
ทิ้งไป รองเท้าคู่ไหนมันขาดก็ทิ้งมันไป จะเก็บเอาไว้มันก็ไม่ได้
อะไร ทิ้งมันดีกว่า
คุณผู้ชมคะ ดังที่ทราบกันอยู่แล้วว่าในตอนนี้พี่ป๋อเพิ่งจะมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยู่หนึ่งคน ทำให้พี่ป๋อนั้นกลายเป็นคุณพ่อผู้แสนจะอบอุ่นและใจดี การถ่ายทำในวันนี้จึงทำให้พี่ป๋อดูเอื้อเอ็นดูน้องชาเลตนักแสดงเด็กเป็นอย่างมาก แอะพี่ป๋อคะ สรุปว่าจะรักลูกตัวเองคนเดียวเลยใช่ไหมคะคุณพี่
คนผู้ใหญ่ ได้แกล้งเด็ก ตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่น้อย